วันที่สิบสี่วันที่มันมีการพบรองเท้านั่นเขาถึงบอกว่าเตรียมกระเป๋าใส่ของฝากเราไปข้างบนครับ
ครับ อันนี้อันนี้ก็ผมก็สงสัยอยู่นะว่า ก็เพิ่งจะพูดออกไปวันนี้แหละว่า เขารู้ได้ยังไงเขาถึงเตรียมของพวกนี้เพื่อที่จะเอาไปให้ชมพู่น่ะ
คือเรื่องกระเป๋าเสื้อผ้าน้องชมพู่ก่อนจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหลังจากมีชาวบ้านบอกว่าเจอรองเท้าเด็กบนนั้น
อืม
นายเจริญบอกว่าพ่อน้องชมพู่เนี่ยตั้งใจจะฝากกระเป๋าใบนั้นไปกับเขานะ
ค่ะ
กระเป๋าที่ว่ามีเสื้อผ้าของลูกมีนมมีผลไม้อะไรเนี่ยนะฮะ แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่เจอลุงพลพอดีลุงพลก็เลยเอากระเป๋าไปแทนเพราะว่าจะขึ้นไปเป็นชุดแรกอยู่แล้วจะขึ้นไปก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้พอเขาขึ้นไปถึงก็เป็นช่วงที่นายสมบัติเนี่ยตะโกนบอกว่าเจอน้องชมพู่แล้วแต่เป็นเจอศพน้องชมพู่นะฮะพ่อของน้องชมพู่ตอนนั้นโทรศัพท์ขึ้นมาถามพอดีโดยพ่อเป็นคนพูดสายคนเดียว แม่น้องชมพู่ไม่ได้คุยสายด้วย แล้วจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะแบบโอ้โหเสียงร้องไห้โฮกันแบบเสียงเต็มไปหมด
อืม
พ่อน้องก็โทรขึ้นมา
อืมบอกว่ายังไงบ้างถามว่ายังไงบ้าง
เจอเจอรองเท้าไหมแกบอก
ค่ะ
เจอ แล้วน้องล่ะเจอไหมผมก็ว่า เจอแต่ ผมก็อึ้งไปสักพัก บอกแกดีไหมเจอน้องนะแต่ น้องอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว
อืม
ผมก็ว่าอย่างนี้แหละแก แกก็เงียบเสียงไปในโทรศัพท์ผม มันได้ยินได้ยินเสียงคนเยอะแยะ ร้องไห้นะ
แล้วตอนนั้นแม่คุยกับพี่ด้วยไหม
ไม่ไม่
พ่อเป็นคนโทรเข้ามาเอง
ครับ
พอจะจำได้ไหมว่ามีใครที่ยกหูโทรศัพท์คุยอะไรกับใครบ้างไหม
ไม่ไม่ ไม่นะเพราะตอนนั้นก็ ไม่ได้ อยู่กลุ่มกับที่เขาโทรศัพท์หรืออะไรก็ไม่ได้ยินนะไม่
อะไรกับหลานชมพู่ ซึ่งผมก็รักเหมือนลูกผมคนหนึ่งอ่ะ มันมีแรงจูงใจอะไรที่ผมจะต้องไปทำ เขามีเงินร้อยล้านหรือทุกวันนี้ก็ไม่มีจะกันอยู่แล้วจะมาจะมาฆ่าหลานตัวเองอีกแต่เวลาเก้าโมงยี่สิบสองออกจากสวนยางมาเนี่ย ผมมาที่บ้านก็มาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จก็ขึ้นไปรับพระตามกำหนดที่นัดทันไว้ตอนสิบโมงน่ะ ช่วงเวลานั้น ผมยังไม่ทราบว่าน้องชมพู่หาย ยังยืนยันว่ายังไม่ทราบว่าน้องชมพู่หาย และไม่เห็นสดิ้ง และไม่เห็นสดิ้งด้วย ซึ่งบาง บางสื่อที่ออกมาบอกว่าสดิ้งไปเห็นผมตอนอาบน้ำอยู่ที่บ้าน ซึ่งยังยืนยันว่าผมยังไม่เห็นสดิ้งเลย แต่ผมยังยืนยันว่าเวลาที่ผมไปน่ะมันไม่แน่นอน ขึ้นไปวัดถ้ำผาแอกน่ะ แต่ไปถึงว่าสิบโมงเป๊ะไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสิบโมงเป๊ะไหม เพราะว่ามันเป็นคันคำนวณครับเป็นประตูโขงวัดที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปวัดถ้ำผาแอกน่ะผมได้จอดคุยกับป้าศักดิ์ ปายุ แฟนผู้ใหญ่ ซึ่งได้เอ่ยปากชวนเขาว่าไปส่งครูบารัตกับผมไหมที่อำเภอหนองสูงอันนี้ผมได้จอดจริง
ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยพยายามไปคุยกับคนที่ลุงพลอ้างอิงถึงว่าสามารถเป็นพยานให้กับลุงพลได้
ครับ
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงจังหวะที่ลุงพลไปรับพระอะค่ะแล้วลุงพลบอกว่าไปเจอชาวบ้านยังมีการแวะทักทายกันเลย
อืม ครับ
อยู่ด้วยกันหลายคนก็เลยบอกว่า แกเรียกรถกระจกลงแกเรียกว่า ป้าศักดิ์ไปไหมไปส่งพระด้วยกันป้าศักดิ์ก็เลยตอบว่าไม่ไปหรอกมันแดดร้อนแม่ก็งงเหมือนกันว่าโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ หรือว่าแกไม่จำเวลาเนาะ ป้าก็งงกับเวลาตาพล
แต่ตอนขาไปนะแกไม่ได้คุยกับพวกแม่ได้
ไม่ได้หยุดแวะพัก
ไม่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 
หลังๆนี่เขาบอกหยุดแวะคุย
ไม่ได้คุยคุยตอนที่ไปรับภรรยาแกแล้วถึงมาจอดคุยหน้าบ้านประยุนะ
เราเห็นว่าใครแบบอยู่ในรถมั้งครับ
แม่เห็นแต่พระกับชัยพลนั่นแหละค่ะ
ชัยพลแล้วตรงแคปเห็นไหมครับ
ไม่ไม่ ไกลอยู่นะ